ป้าเมงก็ ไปดูสวนกัน สวัสดีครับ พามาดูสวนหลังบ้านนะครับ ตอนนี้แตงกวาเริ่มออกลูกเยอะแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ดอกเขาเริ่มเต็มมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกก็เริ่มทยอยกันออกไปแล้วนะครับ อันนี้แตงกวาประมาณ 1 เดือนกับ 2 อาทิตย์นะครับ ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกลูกเยอะแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่อนข้างที่จะดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าเราก็ดูที่ฟ้าอากาศในช่วงที่ว่าฝนตกหนัก เราก็ไม่ควรรดน้ำแต่ว่าถ้าช่วงหลังที่ฝนจะหยุดนะครับ เว้นระยะประมาณสัก 2-3 วันเนี่ย ถ้าเราสังเกตได้ว่าท้องฟ้านี่เราก็พยายามให้ปุ๋ยที่โคนต้นเพื่อจะบำรุงดอกบำรุงลูกของเขานะครับ ให้เขาเติบโตนะครับ อันนี้ก็พามาดูมะระขี้นกนะครับ มาดูครับ อันนี้ก็มะระขี้นกจริงๆนะครับ ลูกเล็กมากเลย แต่ก็มีลูกใหญ่อยู่อยู่ข้างใน อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อบริโภค ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรานะครับ หลังจากที่เลิกงานมาหรือว่าทำงานเรามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการในเรื่องการบริหารจัดการลดค่าใช้จ่าย ตัวนี้ปลูกอย่างเช่นมะระอย่างนี้ครับ ถ้าเราไปซื้อเนี่ย10 บาทได้แค่ประมาณ 5 ลูกนะครับ5 ลูก 10 บาท แต่ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ยเราจะคุ้มแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ก็ลองให้เพื่อนๆลองมาปลูกดูครับ อันนี้ต้นเดียวนะครับมะระนี่ต้นเดียว ต้นเดียวแต่ว่า แตกยอดพุ่มใหญ่มากเลยนี่พามาดู นี่ครับลูกนุ่นเขาขึ้นข้างบ้านด้วย แต่ว่าเราจะไม่ให้เขาขึ้นขนาดนั้น ก็เดี๋ยวจะดึงลงมาอยู่นะครับ อันนี้ก็ลองปลูกดูนะครับ ปลูกแล้วเราเห็นผลจริงนะครับ แล้วก็ลงมาใช้ในครัวเรือนของเราได้ เป็นปลูกผักในกระถางแล้วก็สามารถหมุนเวียนปลูกกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ลองให้เพื่อนๆลองมาทำดูนี่ครับแตงกวานี่โหลูกออกเยอะมากเลยครับ อันนี้เริ่มเห็นผลได้แล้วนะครับ ลูกกำลังสวย ยอดกำลังแตกใบก็กำลังงามนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนหลังบ้านปลูกผักในกระถาง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ